สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับบาบายาก้าก็คือว่าเธอเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวละครที่ด้านขาวหรือดำซะทีเดียวค่ะ เธอเนี่ยค่อนข้างจะมีบทบาทที่ซับซ้อนแล้วก็หลากหลายในนิทานพื้นบ้านสุดๆนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้อยู่ในตัวที่ชั่วร้ายหรือในเรื่องที่เลวร้ายซะทีเดียวค่ะ ในบางตำนานบางเรื่องเนี่ยเขาได้บอกว่าบาบายาก้านะคะ กลับเป็นผู้ให้ความช่วยเหลือซะส่วนใหญ่ หรือเป็นผู้ที่ชี้ทาง เธอเนี่ยจะทดสอบความกล้าหาญ ความฉลาด หรือความเมตตาของตัวละคร และหากผ่านด่านทดสอบนะคะ เธอก็จะมอบของวิเศษ คำแนะนำ หรือช่วยให้ตัวละครนั้นนะคะ สามารถที่จะบรรลุเป้าหมายไปได้ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเธอนะคะ นอกจากจะเป็นตัวร้ายแล้วเธอก็เหมือนเป็นเทพีเป็นนางฟ้าเหมือนกันนะคะเนี่ย ที่จะคอยช่วยเหลือตัวละครที่ตกยากอะไรประมาณนี้นะคะ บาบายาก้ามีรากเหง้ามาจากความเชื่อโบราณก่อนศาสนาคริสต์นะคะ เธอเนี่ยถูกตีความเป็นทั้งเทพีแห่งความตาย หรือเทพีแห่งผืนป่านั่นเองนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะมันทำให้บาบายาก้าดูเป็นตัวละครที่ทรงพลังแล้วก็มีอิทธิพลมากๆนะคะ เธอเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อที่ว่าธรรมชาติเนี่ยเป็นได้ทั้งผู้ให้ชีวิตและก็ผู้ทำลายได้เช่นกันค่ะ จากที่ได้ฟังตำนานของบาบายาก้านะคะ แม้ว่าเธอนะคะจะดูเป็นแม่มดที่เป็นยายแก่นะคะ หนังติดกระดูก มีความน่ากลัว เอากระดูกที่เธอกินนะคะมาตกแต่งบ้านอะไรใดๆก็ตามแล้วนะคะ แต่เราสัมผัสได้ว่าหลายๆคนนะคะก็ยกย่องให้บาบายาก้าเรียกได้ว่าเป็นเหมือนเทพหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของผืนป่าก็ว่าได้เลยค่ะ ถ้าเกิดคุณพบเจอบาบายาก้าเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณคิดไม่ดีหรือว่าคุณมีจิตใจที่ไม่ดี เป็นคนไม่ดี อะไรประมาณนี้เราคิดว่าก็น่าจะเจอบทลงโทษที่สะสมค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจดีนะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยรอดพ้นจากสิ่งร้ายๆหรือว่าสิ่งไม่ดี หรือรอดพ้นจากการเป็นอาหารของบาบายาก้านั่นเองค่ะ